สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมเรื่องราวน่าประทับใจ พร้อมกับฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับ เมื่อมีชาวมุสลิมที่อาศัยอยู่ในดูไบท่านหนึ่งชื่อว่า Khalid Al Ameri ซึ่งได้ทำเนื้อหาลงในช่อง YouTube ของตนเองนะครับ โดยการพาไปเยี่ยมชมวัดพุทธในประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆมากนักนะครับ โดยเฉพาะประเทศในแถบตะวันออกกลางด้วยแล้วนะครับ วัดนี้เป็นวัดพุทธเพียงแห่งเดียวในประเทศนี้นะครับ โดยเขาได้อธิบายคลิปเพิ่มเติมว่า มีชาวพุทธประมาณ ห้าแสน คนที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนพุทธเหล่านี้มาจากประเทศศรีลังกานะครับ และก็ได้อธิบายเพิ่มเติมว่า เขาได้ไปเยี่ยมชมวัดพุทธ ชื่อว่ามหาเมฟนาวา ซึ่งเป็นวัดพุทธเพียงแห่งเดียวในนครดูไบนะครับ โดยในใต้คลิปนะครับ ก็ได้มีชาวต่างชาติหลายเชื้อชาติที่ได้ชมคลิปแล้ว ต่างแสดงความคิดเห็นกว่า สองพัน คอมเมนต์นะครับ เราจะไปฟังความคิดเห็นบางส่วนของคอมเมนต์นะครับ ว่าเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นแรกเขาได้บอกว่า ฉันนับถือศาสนาพุทธจากประเทศบราซิล และนี่ก็เป็นเหตุที่น่าทึ่งมาก ฉันซาบซึ้งในวัฒนธรรม ดนตรี อาหาร และศาสนาอิสลามของคุณ ขอบคุณจากใจ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันนับถือศาสนาพุทธจากประเทศศรีลังกา ประเทศศรีลังกาเป็นประเทศหลักที่นับถือศาสนาพุทธ ฉันขอเชิญคุณมาเยี่ยมชม คุณจะได้เห็นสิ่งต่างๆมากมาย และได้รับความรู้มากขึ้น โปรดมาที่ศรีลังกา ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันเป็นชาวพุทธจากประเทศญี่ปุ่น ขอบคุณมากที่เคารพในศาสนาของพวกเรา ความเห็นต่อมานะครับ ฉันเป็นชาวพุทธจากฝรั่งเศสและอาศัยอยู่ที่เยอรมนี แต่ฉันแค่อยากจะบอกว่าขอบคุณสำหรับเรื่องนี้ ความคิดเห็นต่อมา ว้าว พี่ชาย ทำได้ดีมาก ฉันเป็นมุสลิมชาวศรีลังกา นี่เป็นข้อความที่ดีถึงชาวพุทธในประเทศศรีลังกาของฉัน ความคิดเห็นต่อมาจากชาวศรีลังกานะครับ โดยเขาได้บอกว่า จิตได้รับจากการทำสมาธิ แม้ว่าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็ยังยอมรับว่าเป็นเหตุผลในการพัฒนาจิตวิญญาณ ส่วนอิสลามนั้นคิดว่าอัลเลาะห์เท่านั้นที่เป็นพระเจ้าองค์เดียวในโลก ฉันไม่ต้องการที่จะดูหมิ่นศาสนาใดๆ เพราะพระพุทธเจ้าไม่ทรงเห็นชอบด้วย เราไม่มีผลลัพธ์ แต่หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นปรัชญาที่แท้จริงของโลก ไม่ใช่ความเชื่อ แต่เป็นการปฏิบัติด้วยความเข้าใจ จะไม่มีใครถูกบังคับให้เข้าร่วมศาสนาของเรา ทุกคนสามารถปฏิบัติตามศาสนาใดๆที่พวกเขาต้องการได้ นี่คือเหตุผลที่เห็นชาวมุสลิมอาศัยอยู่ในประเทศของพวกเรา อีกทั้งเป็นการยากที่จะอธิบายให้เข้าใจพุทธศาสนาว่าเป็นศาสนาที่ลึกซึ้งเพียงใด ควรเข้าใจด้วยปัญญา นั่นก็เป็นเหตุผลเช่นกัน เนื่องจากเข้าใจความหมายที่แท้จริงของศาสนาพุทธ ผู้คนในประเทศแถบยุโรปจึงนิยมนับถือศาสนาพุทธ แต่ฉันเสียใจที่แม้ว่าคุณจะอาศัยอยู่ในประเทศที่มีศาสนาพุทธเป็นหลักก็ตาม แต่คุณไม่ได้รับโอกาสในการศึกษาธรรม ขอให้คุณได้รับรู้ธรรมโดยเร็ว ความเห็นต่อมานะครับ ฉันเป็นชาวพุทธเมื่อมีโอกาสไปดูไบ ฉันหวังว่าจะได้ไปวัดนี้สักครั้ง ความเห็นต่อมานะครับ เป็นของชาวฮินดู โดยเขาได้บอกว่า พุทธไม่เชื่อในพระเจ้าใช่หรือไม่ ฉันเห็นพุทธศาสนาไม่ได้กล่าวถึงพระเจ้าองค์ใดๆเลย จากนั้นก็ได้มีชาวพุทธนะครับ มาตอบความเห็นนี้ พุทธศาสนาไม่เชื่อในพระเจ้าว่ามีอำนาจเหนือทุกอย่าง แต่มีการกล่าวถึงสิ่งที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติ แต่ว่าเราไม่ได้บูชาพวกเขา จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าชาวพุทธไม่เชื่อเรื่องพระเจ้า หรือไม่บูชาพระเจ้าก็ได้ จากนั้นก็มีอีกคนนะครับ มาตั้งคำถามเพิ่มเติมอีกว่า แล้วไม่บูชาพระพุทธเจ้าเหรอ ฉันได้ไปเยี่ยมชมวัดในพระพุทธศาสนา แล้วทำไมจึงมีพระพุทธรูปที่มีดอกไม้และธูปอยู่เสมอล่ะ เป็นเพียงเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ในพระพุทธศาสนาเท่านั้น ตัวอย่างเช่น พวกเราชาวฮินดูบูชารูปเคารพ ดังนั้นเราจึงสร้างรูปเคารพในวัด อิสลาม คริสต์ ยิว และซิก ไม่เชื่อในการบูชารูปเคารพ ดังนั้นคุณจะไม่พบรูปเคารพในสถานที่สักการะของพวกเขา เหตุใดท่านจึงสร้างพระพุทธรูปหากไม่บูชาพระองค์ จากนั้นก็ได้มีคนมาอธิบายความเห็นเมื่อสักครู่นะครับว่า ไม่ไม่ไม่ คุณเข้าใจผิดไปใหญ่แล้ว สิ่งที่คนศาสนาอื่นคิดคือ พวกเขาคิดว่าเราบูชาพระพุทธองค์ เปล่าเลย เราไม่เคยบูชาพระพุทธเจ้าเหมือนเป็นพระเจ้า แต่เราบูชาพระองค์เป็นครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ความกตัญญูต้องมาก่อนในพระพุทธศาสนา ทุกคำเทศนาเริ่มต้นหลังจากบูชาพระองค์ ไม่มีการบูชารูปเคารพเหมือนในศาสนาฮินดู แต่พระพุทธรูปเป็นเพียงตัวแทนของพระพุทธเจ้าที่ทำจากหินหรือดินเหนียว ความคิดเห็นต่อมานะครับ พระพุทธศาสนาไม่ใช่ภาพที่เห็นได้ด้วยตาเปล่า เป็นปรัชญาที่น่าหลงใหลอย่างยิ่ง ที่คนเปิดกว้างอย่างชาญฉลาด ซึ่งมองเห็นได้ชัดเจน ซึ่งไม่ถูกปิดกั้น ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันเป็นคริสเตียน ฉันมีความสุขมากสำหรับดูไบ เพื่อนมุสลิมทุกคน เพราะพวกเขาเคารพทุกคน ขอบคุณดูไบ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ขอบคุณคาลิก อัลอาเมรี ฉันดีใจมากที่ได้เห็นวัด ขอพระรัตนตรัยอันสูงส่ง ประทานพรแก่ทุกท่านจากศรีลังกา ความคิดเห็นต่อมานะครับ ขอบคุณมากสำหรับการเยี่ยมชมวัดพุทธของพวกเรา ฉันมาจากบังคลาเทศ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เขาได้พูดเพียงสั้นๆว่า ฉันเป็นคนฮินดู แต่ฉันชอบศาสนาพุทธ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นของชาวมุสลิม โดยเขาได้กล่าวว่า มาชาลา ทำได้ดีมาก คุณคาลิก ฉันเป็นมุสลิมศรีลังกา เราต้องเคารพทุกศาสนา และเราจำเป็นต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน ขอบคุณ ความคิดเห็นต่อมานะครับ การแสดงออกของคุณเป็นพฤติกรรมจริงๆของชาวมุสลิม ขอขอบคุณจากมุสลิมในศรีลังกา ความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นของชาวเวียดนาม โดยเขาได้บอกว่า ฉันนับถือศาสนาพุทธ ฉันรักทุกสิ่งที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า ความเห็นต่อมานะครับ ฉันเป็นมุสลิม แต่ฉันดีใจที่รู้ว่ามีศาสนาพุทธอยู่ที่นั่นด้วย ความเห็นต่อมานะครับ คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีมาก ฉันเป็นชาวพุทธศรีลังกา และภรรยาของฉันก็เป็นมุสลิม เรามีความสุขกับศาสนาของเรา และเคารพทุกศาสนา อันที่จริงฉันภูมิใจในตัวคุณและครอบครัวของคุณมาก และความรักมากมาย ขอพระรัตนตรัยจงคุ้มครองคุณ และอัลเลาะห์จงอวยพรคุณด้วย ความเห็นต่อมาจากอินเดียนะครับ เขาได้บอกว่า ฉันอาศัยอยู่ในใจกลางอินเดีย เมืองนากุระซิตี้ ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันวิดีโอนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันรู้สึกดีที่เห็นความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างสองศาสนา เป็นตัวอย่างที่ดีของมนุษยชาติ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันไม่ใช่ชาวพุทธ แต่ต้องการนับถือศาสนาพุทธในชีวิตของฉัน ความเห็นต่อมา ขอบคุณคาลิกที่แสดงให้โลกเห็นว่าเราทุกคนเป็นมนุษย์ และเราสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยไม่คำนึงถึงศรัทธา และวัฒนธรรมที่สวยงามบนโลกใบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ชื่นชมความหลงไหล ความจริง และความเท่าเทียม ที่คุณพยายามเผยแพร่ไปทั่วโลกจริงๆ คุณคาลิก ด้วยการเป็นทูตของสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ ความคิดเห็นต่อมานะครับ UAE เป็นประเทศที่ดีที่สุด ผู้คนดีมาก รัก UAE จากประเทศศรีลังกา ความเห็นต่อมานะครับ คำสอนทุกอย่างของพระพุทธเจ้านั้นใช้ได้จริง และมีเหตุผลในชีวิตจริง ศาสนาที่สงบสุขเช่นนี้ ฉันโชคดีมากที่เป็นชาวพุทธ รักจากประเทศศรีลังกา ความคิดเห็นต่อมานะครับ ขอบคุณพี่คาลิกมากๆ ที่มาเยี่ยมชมวัดพุทธ และเคารพในศาสนาพุทธ ฉันไม่เคยเห็นชาวมุสลิมไปวัดในศาสนาพุทธเลย นั่นคือสิ่งที่ UAE สอนให้เราเคารพผู้อื่น เคารพประเพณี ศาสนา ฉันรู้สึกดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นผู้อาศัยอยู่ในสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ในช่วง สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา ความคิดเห็นต่อมานะครับ มีความสุขที่ได้ดูวิดีโอประเภทนี้ นั่นคือสิ่งที่จำเป็น ไม่จำเป็นจะต้องต่อสู้รบราฆ่าฟันกัน ทุกคนต้องอยู่ด้วยกัน ทุกศาสนามีความสงบสุขและความสามัคคี ความเห็นต่อมา Hi ฉันมาจากประเทศญี่ปุ่น ฉันดีใจมากที่เห็นผู้ชายอิสลามคนหนึ่งกำลังสร้างวิดีโอนี้ และให้ความเคารพต่อความอยากรู้อยากเห็นของเขาในการรับความรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนา และการปฏิบัติของวิดีโอนี้ โปรดทราบตามหลักพุทธศาสนา พระภิกษุเรียกว่าพันเตไม่ใช่สวามิ ความเห็นต่อมานะครับ ชอบวิดีโอของคุณ สิ่งสำคัญคือต้องมองหาสิ่งที่เรามีเหมือนกัน แทนที่จะมองหาสิ่งที่ทำให้เราแตกแยก ขอบคุณที่ทำอย่างนั้น รักมากมายจากฮอลแลนด์ ความเห็นต่อมานะครับ ฉันเป็นชาวพุทธจากประเทศไทย เคารพทุกศาสนา และผู้เผยแพร่คำสอนของพระพุทธเจ้า ความคิดเห็นต่อมานะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คนทั้งโลกรอคอย รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นชาวดูไบเข้ามาเยี่ยมชมวัดพุทธ ขอขอบคุณ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันนับถือศาสนาพุทธจากมาเลเซีย ฉันเคารพทุกศาสนาและวัฒนธรรม ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวมุสลิมนะครับ โดยเขาได้บอกว่า มาชาอัลลอฮ์ที่สวยงาม นี่คืออิสลาม นี่คือ UAE การเรียนรู้ โอบกอด และรักในความแตกต่างของเรา ทำดีต่อไป คาลิก มาที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันเป็นชาวเนปาล และภูมิใจที่ได้เป็นชาวพุทธด้วย ความเห็นต่อมานะครับ ก่อนอื่นเราต้องเคารพทุกศาสนาจริงๆ คุณกำลังให้บทเรียนที่ดีสำหรับโลก ขอบคุณพี่ชาย ฉันเป็นศรีลังกาที่อาศัยอยู่ในคูเวต ความเห็นต่อมา ฉันนับถือศาสนาพุทธจากเนปาล พระพุทธเจ้าทรงประสูติที่เมืองลุมพินี ฉันภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ความเห็นต่อมานะครับ ขอให้พ้นจากทุกทางใจ ขอให้พ้นจากทุกทางกาย ฉันเป็นชาวพุทธจากประเทศพม่า ความคิดเห็นต่อมานะครับ คุณคาลิก คุณอ่อนน้อมถ่อมตนมาก เป็นคนดีจริงๆ สิ่งที่ทำให้ฉันน้ำตาซึมในฐานะชาวพุทธที่อาศัยอยู่ในซาอุดิอาระเบีย ขอบคุณที่ให้เกียรติศาสนาเรา ความคิดเห็นต่อมานะครับ ดีมากเลย ฉันชอบนาย ฉันคิดว่านี่เป็นอิสลามที่แท้จริง เคารพซึ่งกันและกัน เข้าใจวิธีที่คุณเคารพศาสนาของฉันที่ยอดเยี่ยม จงเป็นสุขเถิด ขอพระรัตนตรัยที่ประเสริฐที่สุดจงมีแด่ท่าน ความเห็นต่อมานะครับ ฉันเป็นชาวรัสเซียที่นับถือศาสนาพุทธ คนดูไบเก่งและดีมาก ยอดเยี่ยม ความเห็นต่อมานะครับ ฉันเป็นชาวฮินดูและเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเช่นกัน ขอบคุณพี่ชายสำหรับวิดีโอนี้ ความคิดเห็นต่อมา ถ้าคุณชอบที่จะรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนา คุณสามารถมาที่ศรีลังกาได้ พวกเขามีสิ่งต่างๆมากมายเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าและศาสนาพุทธ มาที่ความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับ เหตุผลที่พวกเราถวายดอกไม้บูชาพระพุทธองค์ มันทำให้เราเห็นว่าไม่มีสิ่งใดยืนยาวในโลกนี้ เหมือนดอกไม้ที่เคยสวยงาม แล้วก็เหี่ยวเฉา เนื่องจากว่าเราทุกคนจะต้องตาย และไม่มีอะไรเหมือนเดิมทุกวัน ฉันเคารพในวิดีโอนี้ และท้ายที่สุด สามัคคี คือสิ่งที่เราเรียกว่าความรักที่เราแบ่งปันกัน ครับ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนนะครับ ที่ได้นำมาให้ทุกท่านได้ชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ